เอาการ์ดวันแม่ซ่อนตรงไหน
ขอให้ยาดามีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ไม่รู้จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยทำลุกลิกลุกลิกนะ
แคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลสิ่งไม่ดี
อุ้ย
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
<laughs>
เรียนหนังสือ
โอ้โห
หนึ่ง
อะไรเนี่ยการ์ด
เก่งๆแต่ความ รัก
อะไรเอ่ย
มีเสียงแหบอย่างนี้
ข้างหลังมันสวย
กะ
เช้ามามีแต่เสียงแบบนี้
อ่านให้ฟังหน่อยดิ
รักยาดาที่สุดใน
ขอบคุณค่ะการ์ดวันแม่
โลกเลย
โอ้
ตื่นเช้าไปโรงเรียนทุกวัน
อ่านว่าไงมั่งดูดิ
ดูหญ้านี่สวยไหม
เรียนหนังสือ เก่งๆด้วยนะ
สวยมากเลยใครวาด โอ้โห เยี่ยม
แล้วก็มีเงาตรงดอกไม้ด้วย
มีเงาตรงดอกไม้ด้วยน่ารักที่สุดในโลกล่านภาลัย
อวยพรให้ยาดามีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาใน
แล้วก็มีดอกมะลิติดตรง
ดู
นี้ด้วย
ชีวิต
ทางนี้ด้วยนะ
รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี
ไหนดูดิ อ่านให้ฟังหน่อย
คิดดีทำดีพูดดี
ขอให้แม่มีแต่ความสุขสุขภาพ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้อีกแล้วตอนเช้า ต้องกินน้ำผึ้งมะนาวแล้วเนี่ย
แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ให้
เออ
โอ้ย
มีเงินมีทองร่ำรวย
รวยรวย
ยาดาที่สุดในโล
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจบ
โอ้โห
ก
ขอบคุณค่ะ
Yes sir.
<laughs> เป็นหน้าตลก